ไปติดตามเหตุการณ์ความไม่สงบซึ่งเกิดขึ้นในฉนวนกาซากันบ้างนะคะภายหลังจากที่อิสราเอลค่ะได้มีการยิงจรวดเพื่อเป็นการตอบโต้กลุ่มฮามาสที่มีการโจมตีอย่างต่อเนื่องนะคะเนื่องจากว่าไม่พอใจที่อิสราเอลค่ะมีการไปลงนามในสัญญาสันติภาพกับกลุ่มชาติอาหรับซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานการณ์ที่ยืดเยื้อมานานหลายสิบปีในดินแดนแห่งนี้แล้วก็ไม่มีทีท่าว่าจะยุติลงง่ายๆกลุ่มติดอาวุธในเขตกาซาของปาเลสไตน์ค่ะได้ยิงจรวดหลายลูกตกลงไปในเขตแดนของอิสราเอลทำให้อิสราเอลค่ะส่งเครื่องบินรบโจมตีเป้าหมายต่างๆในปาเลสไตน์หลังจากที่อิสราเอลลงนามข้อตกลงสันติภาพอย่างเป็นทางการกับชาติอาหรับสองชาติกองทัพอิสราเอลระบุนะคะว่าได้โจมตีทางอากาศราว10 ครั้งในฉนวนกาซาดินแดนซึ่งอยู่ใต้อำนาจของกลุ่มฮามาสเพื่อเป็นการตอบโต้ที่ฮามาสยิงจรวด 15 ลูกโจมตีชุมชนต่างๆของอิสราเอลซึ่งอยู่ใกล้กับพรมแดนและเสียงสัญญาณเตือนภัยก็ดังขึ้นก่อนรุ่งเช้า ส่วนเมื่อวานนี้ค่ะมีจรวดลูกหนึ่งจากกาซายิงตกลงไปนะคะที่อาชดอดชายฝั่งของอิสราเอลทำให้มีผู้บาดเจ็บ2 คนเหตุการณ์ดังกล่าวมีขึ้นในระหว่างที่อิสราเอลและสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์รวมไปถึงบาเรนกำลังลงนามข้อตกลงสันติภาพที่ทำเนียบขาวในสหรัฐเพื่อสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตด้านนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูของอิสราเอลค่ะบอกว่าเขาไม่แปลกใจเลยที่กลุ่มติดอาวุธในปาเลสไตน์ยิงจรวดโจมตีอิสราเอลในเวลานี้ การโจมตีดังกล่าวไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตหรือบาดเจ็บในบริเวณแนวพรมแดนของอิสราเอลกับกาซาแต่ว่ากองทัพอิสราเอลเปิดเผยนะคะว่าไอออนโดมระบบป้องกันขีปนาวุธของอิสราเอลนั้นสามารถสกัดจรวดของฝ่ายตรงข้ามได้8 ลูกและอิสราเอลโจมตีกลับต่อเป้าหมายต่างๆในฉนวนกาซารวมถึงโรงงานผลิต ในส่วนของระเบิดและก็คลังแสงของฮามาสตลอดจนสถานที่ฝึกฝนและการทดลองจรวดขณะที่กลุ่มอิสลามิกจีฮัดในกาซาได้ยิงจรวดโจมตีอิสราเอลตอบโต้เช่นเดียวกันค่ะ